วันนี้เรามาเก็บเห็ดบนภูนะคะ อันนี้คือต้นข้าวมาด้วยกัน อันนี้คือโขดหินนะคะ อันเป็นห้องน้ำ นี่ค่ะ หม่องหาเห็ด
ของน้ำบ่
อันนี้เขาเอิ้นภูผักหวาน นี่ค่ะ มาหาเห็ดค่ะทุกคน อันเห็ด เห็ด นี่เห็ดแป้ง นี่ค่ะ อันนี้เห็ดหน้าอิดหน้าอ่อน นี่จ้า เห็ดดิน กินได้นะคะ แซ่บ แกงแซ่บพร้อม นี่จ้ะ อึ๊บ นี่ค่ะ ได้ละ อันเขาเจ้าได้จนขาย เฮาเอาพอแกงกับพอ <laughs> มือสมัครเล่น ไข่ เอาข้าวเก็บ เอาเสียมมีด เอามีดตัด เห็ดไข่ ทุกคนค่ะ เห็นเห็ดไข่ค่ะ นี่ค่ะ นี่คือเห็ดไข่ เก็บน้ำเทิงอีกกระเพาะ นี่นี่นี่ ตืดตืดตืดเนี่ย ตืด ค่ะ สองดอก พอดีแจ่ว เฮ้เห็ดไข่ ละโงกค่ะ ตืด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  ว่าแม่นแหละ สองดอก คือสิแม่น เห็ดละโงกค่ะ นะจ๊ะ เห็ดจ้ะ เห็ดไข่ ดอกบานๆ อันนี้ดอกตุมๆ เห็ดไข่หิน เก็บในหลืบหิน นี่ค่ะ แต่พอได้อยู่มื้อนี้ พอได้ ได้พอแกง